สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูพระกันนะครับ อันนี้ส่งมาจากเชียงรายนะครับ อันนี้ตังยังไม่จ่ายนะครับ ลูกค้าส่งมาให้ก่อนนะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็เป็น เอฟ ซี กันนะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับว่าจะแท้ไหมแล้วก็จะได้จ่ายตังจะได้เช่ากันไหมนะครับ นะสำหรับใครมีพระเครื่องนะครับ นะก็ส่งมาให้ผมเช่าได้นะครับ บริการรับเช่าให้เช่าพระเครื่องนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม เดี๋ยวเรามาส่องกันครับ นี่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเจอเนี่ยเพื่อนๆดู จำใบหน้านะ นี่จำใบหน้าขององค์ท้าวเวสให้แม่นๆนะเพื่อนๆ ใบหน้าต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องเล่นหน้านี้นะครับ มือกระบองตรงนี้นะครับ มือต้องคมเป็นริ้วนะครับ นี่เรียวแบบนี้เลยเวนนี้ตึงนะครับ นี่มีรอยสักกระจายให้เห็น อันนี้เป็นเหลงยาวนะ เป็นบล็อกนิยมนะครับ จะมีเหลงสั้นกับเหลงยาวนะ ถ้าเหลงยาวก็จะได้ราคากว่า ด้านหลังนะเพื่อนๆ นี่รูเจาะเล็ก ๆ แบบนี้ แค่นี้พอนะ แค่นี้ก็จ่ายเงินได้แล้วนะครับ
สำหรับองค์นี้แท้นะครับ เดี๋ยวผมติดต่อเจ้าของพระไปนะครับนะพระรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับ เพื่อนๆ ถ้าดูตามผมรับรองซื้อได้ซื้อเป็นนะครับ ซื้อไม่ผิดแน่นอนนะ นะครับ เจ้าของพระเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Bye.